Summer has come and passed. The innocent can never last.
อยู่ทุกท่านนะคะ เราก็เข้าสู่โค้งสุดท้ายกันแล้วค่ะ คลิปนี้แอดนำข้อมูลจากเกจิดังมาฝากอีกหลายท่านเลยนะคะ มาเริ่มกันที่ท่านแรกเลยนะคะ แอดแมงปอเข้าต่อเนื่องหกงวดไปแล้วนะคะ งวดนี้จะไปต่องวดที่เจ็ดได้หรือไม่ แต่แอดแมงปอนี่จะมีสองใบนะคะที่แล้วเข้าสองตัวบนและสามตัวโต๊ดและก็เคยให้สามตัวตรงมาแล้วเมื่อเร็วๆนี้นะคะ เราก็มาดูกันว่าจะเข้าใบไหน เลขตามนี้เลยนะคะ ขอไม่อ่านเพราะเลขเยอะค่ะ ข้อมูลที่สองหวยไทย หกหนึ่ง หกสอง สี่เก้า หกเก้า จากแอดจานแมว ซึ่งเป็นลายมือเดียวกับข้อมูลที่สาม
แอท แม๊ว แม๊ว แม๊ว
หนึ่ง หกสอง หกสาม เก้าห้า ศูนย์หก ข้อมูลที่สี่ น้าอ้วน ข้อมูลที่ห้า อาจารย์ภูมิ ข้อมูลที่หก อาจารย์กรกาฬสินธุ์ ข้อมูลที่เจ็ด อาจารย์พี และปิดท้ายด้วยแอดสุดปี๊ดงวดเก่าเข้าล่าง ห้าเจ็ดเจ็ดห้า งวดนี้ให้ สี่หกหนึ่ง หกเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งหกหนึ่ง แปดสำนักมาดูว่ามีเลขชนหรือไม่ สรุปว่ามีนะคะ สามตัวชน สี่หนึ่งหก สองตัวชน ศูนย์หก หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ด ศูนย์สาม สองเก้า ติดตามชมในคลิปต่อไปค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ